เฮ้ยเดี๋ยวนั่งได้ด้วย
อยากนอนมากกว่าพลมีสอบวิทยาศาสตร์เสริม
ไปไปไป
คุณไม่ต่อลองเดินมาทางขวาก่อนนะ
สู้ๆนะจ๊ะสอบก็สู้ๆนะ
พอถึงทางแยกอะเนี่ยเดินไปทางขวาเลยคุณไม่โตะ ผมนั่งได้ คุณไม่โตะมานั่งอีกคนนึงอะ
เรียกคนเนี้ย <chuckles>
พี่สาวเดินมาตรงหน้าทางเข้าอ่ะแล้วเลี้ยวขวามาเลี้ยวขวา
หน้าทางเข้า
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
อืมแล้วเลี้ยวขวา
ทางนี้ก็หนูทางนี้ครับ
โอ้
ทางนี้ทางนี้
เหมือนคนสายตาสั้นเลย
นั่งเป็นกุมารทองเลย
สนใจถ่ายรูปไหมฮะ
โอ้โห
จำไม่ได้
โอ้
พี่สาวขึ้นมานั่งได้นะ
โหแล้วสีชุดเดินเข้าธีมสิ
คุณมิโตะมาปิดงานไหมเนี่ย
อันนี้ก็ได้
ถึงไม่สั้นก็ไม่เห็น
ถ่ายรูปดู
โอ้โห
<unintelligible>
โบเคยเล่นแล้วนี่โบมี2ถ้วยรางวัลแล้ว
ใช่เคยเล่นจำได้แล้วว่าเคยเล่นแล้ว
อย่างเข้า
โอเคไป
เนี่ย
เออคือไม่ยากอะ จำได้ละ
งั้นไป story mode ก่อนแล้วกัน
อ่าใช่
เข้าไม่ได้อ่ะ
จำไม่ได้ว่าเคยเล่น
อ๋อนั่นแหละ
โหมดไหนอะแต่จำได้ว่าเคยเล่นแล้วมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่เล่นง่าย เฉพาะอันนี้ นะ
Let's go
โอ้นิ้วสวยจัง
นางรำ
จะเรียกว่าเล่นก็ไม่ได้เรียกว่า
อ๋อ
กดชิปเพื่อรันกด
น้อง
F เพื่อวิ่ง
พูดแล้วก็เจ็บอะแต่น้องสาวลาก
พูดแล้วก็เจ็บ
ลากอย่างเดียว
พูดแล้วก็เจ็บเลยเหรอ
ผมมีหน้า ครับมีหน้าที่แค่เดินตามน้องสาวอะ
หาแกะมาเผาหรอทีนี้
เอาผิดทาง
พูดง่ายๆเราต้องหาโครงกระดูกหากุญแจเพื่อเปิดห้อง
อ๋อ
เจอโครงกระดูกโครงกระดูกจะวิ่งออกมา
อันนี้ตรงไปอย่างเดียวมันจะมีผีโดดมาระหว่างทางต้องระวังด้วย
มาสิจ๊ะมาสิ
อ่าพี่สาวมายัง
ต้องทำอะไรนะ
stamina หมดหมดโคตรไวอะ
อืม
ปึ๊บ
ผมขอท้าทายผี
ไม่ยากไม่ยาก
สปอยทุกอย่างเลยเออดีว่ะ
ชายชรานี่มันโกไดเลอร์หรือเปล่า
ที่ศาลเหรอ
กดเลย
ใช่จริงด้วย Story Mode ที่เล่นไปแล้ว
เฮ้ย
อยากข้ามอะ
เปิดแล้วนะ
ไปเลย
รอพี่วาง
เดี๋ยวรอพี่สาวหนึ่ง
วิ่ง
อ่าอันนี้ข้างหลังมันจะมีเขาวงกตแล้วต้องไปตามหาไอเนี่ยไปตามที่มันบอก
แยกกันไปบ้างหรือจะไปด้วยกัน
จะแยกกันไปก็ได้มันสองทาง
แบ่งเป็นสองสองไหมหรือว่าไง
ได้นะสองสองก็ได้
ใครจะไปกับโบ้
อืม
ผมไปทางนี้แล้วกัน
ขอไป
ทางนี้ทางนี้
ขอไปเอาไป
อ่ะงั้นผมไปกับคุณมิโตะ
โอเคจัดการ เออทางไหนวะทางนี้โอเค
ใช้มานาคุมจัดเร่งปืนหมดเร่งปืนหมดเอ้า
ก็เวลา
มันมีให้ใช้อ่ะ
แพทเทิร์นมัน
ใช่ไหมมันไม่ใช่เราต้องใส่
ไม่ยากครับด้วย อ๋อแต่จำได้แล้วด่านสุดท้ายของอันนี้ค่อนข้างหัวร้อนนิดนึงเพราะว่าผีมันกวนทีน
ต้องไปไหนอ่ะ
ถูกทางแล้ว แบบนี้ยังดีหน่อยที่มันตุยก็ไม่เป็นไร
กะไม่หนีผีเลยนิ
เมื่อกี้คุณไม่ตกไปไหนแล้วนะ เอาใช่
อ่า
ขอสำรวจจะขอเช็คเส้นทางแป๊บหนึ่งผมจำแบบไม่ได้
กะไม่หนีผีเลยนี่ ก็หนีคุณหนีอยู่
เดี๋ยวมานะคุณหนูผมขอ
ตัดเลย
อันนี้คือ
นี่แหละสิ่งที่เรามาหาไง
อ๋อ
รูโซวิญญาณ
ใช่มันจะเป็นรูป
ที่เหลือปัญหาคือเราต้องหาทางกลับเรากลับทางไหนอะคุณ
โดนนาคิเนะเปิดประตู
นี่มัน
เราเจอแล้วเรา
วาร์ป
โซอิเตอร์
ยังไม่เจอเลยอะ เจอละ
คุณหนูครับทางกลับอยู่ไหนอะ
ถามผมเหรอ
โอ้โห
<laughs> ให้ผมนำไหมล่ะ
อ๋อตรงนี้แค่
เอาแล้ว
กลับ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  แล้วเราเริ่มเลี้ยวแยกไหน
ศาลพระภูมิ
จะเป็นพ่อครู
เข้าทางไป
คือตัวเราก็เหมือนจะเท่ากันนะเว้ยทำไมผมเดินตามคุณวิโตะไม่ค่อยจะทัน
ผมว่า stamina ถ้ามันเพิ่มจากตอนท้ายหลอดมันจะช้าผมก็เลยแบบ
อืม
พอมันลดมาถึงประมาณครึ่งหลอดแล้วผมก็กดปล่อยจึ๊บเนี่ยปึ๊บ จึ๊บ มันจะได้แบบไม่
<laughs> พีทเราหลงทาง
หายแล้ว
ไปประมาณนี้
หนูรอนี่นะเดี๋ยวผมไปหาพวกมันแป๊บนึง
ได้จ้า
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องไม่ต้อง
คุณสุภการสวัสดีค่ะ
เอ๊ะแบบ
มันก็ไม่ได้ยากนะโบเดินลงไปล่างสุดปุ๊บปุ๊บเลี้ยวซ้ายขวาขวาขวาซ้ายซ้ายจบ
อ๋อ
โอ้พูดง่ายนะ อันนี้ตรงยาวนะถ้าจะไม่ผิด
ตึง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 
ถ้าผิดก็ขอโทษโอเค น่าจะถูกทางละ
เฮ้ย
ไป
เอ้า
โหมีหลักการไอกด
แม่ม
โอ้ย
หมดหลอด
ที่ไหนไม่รู้
นะถูกทางจริงด้วย
ไม่ไหวแล้ว
เออนี่ขนาดเล่นแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไปข้างหน้าไปข้างหน้าเอาไปแท่นบูชาข้างหน้า
เปรตน่ากลัวเลยพี่ชาย
โอ้ย
บูชาชาบูน
อืม
อันกันไปเยอะมากพี่ชาย
วิโบทำไมไม่บอกว่าเป็นคนดัก
ลืม อันนี้ผมลืม คือจำได้ไหมว่าจำได้แล้วมันมีผีแต่จำไม่ได้มันโผล่มาฉากไหน
โอ้โห
ฉันไออยู่สะดุ้งไอแล้วไอ
กูหัวใจแทบวาย
โอ้ย
อีก
พระเจ้า
คนเคยเล่นจะตกใจเลยคุณไม่ตก
สองอะไรกันพี่ชาย โอ้ยตาบอด
ไป
แสบตาจัง เป็นไงอ่ะ
ไปไหน
เออเออ
ไปไหน
ไม่ชอบแบบที่มันกระโดดไม่ได้เลยเว้ย
อ๋อมาละ
อันนี้ตรงไหน อ๋ออันนี้เดินไปเลย
อ้าวคุณหลุดเลยอะ
ก็นิ่ง
อันนี้เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อย
มันจะมีตัวอะไรดักนะ
อ่า อันนี้จนได้ อันนี้คือเก็บรูปปั้นนี้ตามในแบบนี้นะมันจะมีผี
ไหนจะสิ
ซึ่งไอ้รูปปั้นเนี้ยมันจะ คุณไม่ต้องห่วงว่าเก็บแล้วมันจะหายไปเลยเก็บแล้วมันจะ respawn ขึ้นไปเรื่อยๆคือเราหาจุดดักเกิดเลยก็ได้
อ่า
อ๋อ
ถ้าจำไม่ผิดต้องเก็บ27ตัวมั้ง
อ่ะเก็บแล้วหนึ่ง ก็คือถ้า ตัวต่อตัวใช่ป่ะถ้าเก็บตัวหนึ่งปุ๊บมันก็จะ spawn ตัวใหม่ถ้าแบบนี่ใช่ป่ะ
ใช่
อืมอืมอืม
ใช่ใช่
งั้นทุกคนกระจายกันไปทั่วเขาวงกตเลย
เราไปเก็บตรงหน้าทางออกเลยก็ได้ผมแนะนำเพราะว่าผีมันค่อนข้างดักเยอะ
หน้าทางออกเหรอ
ผมเอาไปเก็บตรงหน้าทางออกแล้วก็วิ่งเป็นส่วนเยอะตอนนั้น
ผมเจอแล้วอันหนึ่ง
ดูแผนที่ไปก็จำไม่ได้
อ่ะอีผีเนี่ยโคตรแย่เลยไปทิ้งเลย
อย่าปล่อยโบอาอยู่คนเดียว
อืมอืม
ที่ทำพ่อมึง
โมโหเกมเลย
<laughs>
อืม
เอาละคนหนึ่งหลุดไม่คนหลุดโพ่
เอานะ รู้เลยนะใครขี้ตกใจ
มันต้องเป็นกูอ่ะไม่เข้าใจเหี้ย
พอๆกัน ยังไงเราเก็บแล้ว
ใครพูด
เราไป
คุณหนู
ว่านะเสียงใน
คุณหนู
อะไรจ๊ะ
หู
คุณหนูด้วย
555
ขอแค่ไปตรงหน้าทางออกได้ก็โอ
ไลฟ์เลยจะบินตามชี้วอน
ย ไม่ได้ไปแล้วหน้าทางออกเนี่ย คือเราต้องไปหน้าทางออกให้ได้อะถ้าเราไปหน้าทางออกได้อะมันจะ
ผมเจอคุณสักอันหนึ่ง
คือหน้าทางออกมันมีตัวหนึ่งอะที่ตัวสองตัวเก็บดักสปอนได้ไง เหมือนคนหนึงก็ยืนรอบฝั่งนี้อีกคนหนึงก็ยืนตอมไปเรื่อยๆอะ
วิ่งไม่ได้
ผมมีตุ๊กตาอยู่ผมมีตุ๊กตาอยู่ในตัว5ตัวเนี่ย
เออวางไว้ไหน
เนี่ยมันเห็นไหมเนี่ยในนั้นที่มันเขียนว่าทางออกอะเนี่ยเราต้องไปวางโอ้แสงมันจะขึ้นมาไปไหนวะ
คุณหนูหน้าคุณหนูเพียบเลยไม่ใช่เหรอ ไม่ลงด้วยใช่
เน็ต
เนี่ย
ผมไม่ได้เหรอ
ช้า
คนหนึ่งนะดึงขึ้น
ใครเข้ามานี่
พี่เอ็ม
อย่าสั่นสั่น
หนูเราด้วย
เอ็มรับเตอร์
หนูคุณหนูเราด้วย
อย่าสั่นสั่น
เย้หนูอยู่หน้า
แม่ทำมันสั่นเอง
<laughs> โบเกวียนใครวะเดิน
เอ้า
อยากเห็นผมเลย
เปิดไฟฉายได้ด้วย <laughs> เพิ่งรู้
โอ้ไม่นะ
เดี๋ยวคุณหนูไม่รู้เลยเนี่ยมันก็บอกอยู่นะเมื่อกี้
เอ๊ะ
<laughs> เพิ่งรู้เลย
นางแรม
เอ้า
ช่วยด้วยอย่ามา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 
นางแรมนางแรมคืออะไรอ่ะ
ของแรปหรือเปล่า
คุณเตอร์ลองถามผมอะ
ตอนนี้ห้องนอนกำลังเล่น
ตายละเล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้มีไฟฉาย
แบบอะไรครับพี่
ใช่
เอา
ก็เพิ่งรู้อะ
เอาเถอะเล่น
เออ อย่าว่าได้ไหมเรา
ไหนเล่นอะไร
<laughs>
ยังไม่ชินกันอีกเหรอ
เอาพี่เดินมาผิดทาง
งบก็ไม่มี
เออ <laughs> ยังชินกันอีกเหรอ
ภาษาปากีสไม่ใช่ไงงาน
แปลก <laughs>
ตอบว่าอย่างไร
ยังไม่ชินกันอีกเลย
ๆภาษาปากีสไง อ๋อ
แหม
ภาษาปากีสเหรอจ๊ะ
เดินมาผิด ตามมาตรงนี้
ทีนี้ก็
ไปทางออกใช่ปะ
กูไม่โตกูไม่โตออกไปกูไม่โตออกไป
ผมจำทางไปทางออกได้ละ
ใช่แต่กำลังเปลี่ยนทางอยู่ตรงหน้าทางออกมันมีอยู่ตัวหนึ่งเก็บได้เรื่อยๆก็ได้ดักเก็บตรงนั้นเรื่อยๆก็ได้
ผมจริงๆเมื่อกี้ผมได้มาตั้งหลายตัวแล้วแต่แบบเออผมตอนผมตายมันก็หลดไปหมดแล้วอะ
อืม
หนีครับหนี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  เดี๋ยวผมช่วยจุกก็ได้จุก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 ให้
ชุบตรงนั้นเลยก็ได้เดี๋ยวไป
ดึง ดึงดึงดึง
แต่ดึง
<laughs> ตัวมันเด้งอะ
โอ้ยชิต
<laughs> ตัวมันเดินแล้วมันเด้งอะ
โอ้ย
ภาษาปากีสไงอย่ามาเถียงผม ผมจบมาจากฮอกวอตส์
ฮอกวอตส์เลยเหรอจ๊ะ
พักว่าเลยจะซื้อ
อ๋อ
ที่ทางไหนแล้ววะเนี่ย
อุ้ยชาย
อ้าวงานเข้ามาผิดทางแล้วตู
ชายล่อผีมาไหมครับชาย
เอ้ยพอจะไปหน้าทางออกก็ดันเวนส่งมาออกทางนี้เฉย
เออ
เดี๋ยวไป
ค่าเทอมเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไปเข้าทางดีสุดนะครับ
<laughs> ค่าเทอมฟรี
เอ
เรียนในฝัน
แล้วคุณหนูอยู่ไหน
คุณแกงเกิลสวัสดีค่ะ อยู่ไหนไม่รู้ <laughs> ผมก็อยากตอบนะว่าผมอยู่ไหน
ไก่สดสองตัว
<laughs> ผมอยู่ตรงไหนไม่รู้
ว่าเรียอยู่ไหนนะ
เอทำมาแล้ว
โอ้เราตามหาคุณหลงกันดีกว่าไหม
มันจะรู้ได้ไงว่าเราเก็บครบแล้วเหรอ
เออมันจะมีแท่นวางอยู่แต่ว่าเราต้องหา อันนั้นก่อนทางไปอ่ะ
แท่นวางเหรอ
เนี่ย
ผีเหมือนกันนะครับใช่
พิธีกรรมเหรอ
งั้นส่งคน
ใช่ ตรงนี้ป้าถ้าจำไม่ผิด
อ๋อนึกออกแล้วโอเค
เอ๊ะทางไหน
จะร้องไรหนักหนา
วะ
แบบนี้เลือกก็ง่าย
แต่แค่ผมลืมทางอ่ะก็ชิป
เดินไปได้
อ๋อ
จำแมป
โอ
จำแมปเจอ
นี่หนูหลงทางมาถึงแท่นวางเลยเหรอ
อ่ะตรงนั้นแหละพี่สาวตรงนั้นแหละใช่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 
โอถือ หาหุ่นไม้
พี่สาวไม่ต้องไปไหนแล้วก็ได้ข้างหน้านั่นน่ะเดินออกมาข้างหน้านิดนึงอ่ะมันจะมีรูปปั้นวางอยู่ใช่ไหม เราเก็บฟาร์มตรงนั้นก็ได้
อ่ะ
ผีผีผี
คุณหนูอยู่ทางออกเลยใช่ปะ
เทพอย่างดาเทศ
ใช่
ใช่
กิจไม่คิดจะเหลือให้คนอื่นเลยแย้
โอเคคนหลงเขาหลงไปตรงนั้นได้ยังไงวะ
หลงทางจนเจอทางถูก
นั่นแหละสิ
คนพยายามไปแบบพยายามไปแทบตาย
ใช่
คุณพยายามไปแต่ทางที่ถูกแล้ว
หลงทางจนเจอทางถูก เออผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยผีขยันขยันล่าผมเนี่ย ผีเร็วเอ้ยออกข้างนอกไม่ได้เลย
สาย มองไม่เห็น
เก็บอ๋อเก็บอย่างกับเทศกิจไม่คิดจะเหลือให้คนอื่นเก็บไว้เอ้ามันก็ต้องเก็บให้เต็มตัวไง ครบแล้วปะ
พี่สาวกดอันนั้นใส่ทีละอันเลยอืม
ไอ้นี่ ชึบ
เก็บครบทุกอันด้วยนะ
แล้ว
ครบแล้วนี่ ทำไงต่อ
เพิ่มยอดครับคุณหนูเดอะแบก
ยังไม่ ครบก่อน อ้าวครบแล้วสวยเลย
เฮ้ยผมอยู่กับคุณหนูสองคนนะ
นี่ไง
เดี๋ยวพวกเราก็ตามมา
มีแอปเปิ ล
What's up
ด่านนี้ทำอะไร
เล่นคนเดียวเลย
bro
ด่านนี้ลื่น
ก็ได้มั้ง 5,555
อ๋อด่านนี้เก็บหน้ากาก
เล่นคนเดียวเลยก็ได้มั้ง
ลากแบบไม่ทราบอะไรเลยหลงจน
แต่เมื่อกี้
เอาหัว
ถูก
ด่านนี้เอาหัวไปบูชาด่านนี้ก็เหมือนด่านที่แล้วหัวมันรู้สึกว่าจะ respawn ได้ถ้าจำไม่ผิดนะ
แรกแบบไม่ทราบอะไรเลยหลง
อันเนี้ยปะ
หลงจนถูก
ใช่
หัวเอเลี่ยนเนี่ยปะ
มันจะมี
ก็
ใช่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 
ไอโฟน 3
หลง
หัวนี่แหละ
ตัวบาท บ้านไร้ประโยชน์ 555
มันจะมีแท่นมันจะมีที่บูชาอยู่
ก็หลงจริงๆอ่ะพี่เห็นหนูเดินทางเดิมหรือไงล่ะไม่มี <laughs> หนูก็เดินไปเรื่อย
ถ้าจะไม่ผิดที่บูชาอยู่
ตอนต่อไปเอาของในนี้
มา
มันมีผีนะ เราต้อง
ไม่แผน
เดินไม่ซ้ำ
เอา
รอบนี้มีแผนที่ให้ดูเหรอ
จำไม่ได้
เดินไม่ซ้ำจำไม่ได้ใช่
เดินมั่วเลยเลย
ราตรีอะราตรี
จำทำไม เดี๋ยวก็วนกลับมาที่เดิมอยู่ดี
อ่าเรียบร้อยตาลาก่อนครับ
อ้าว
อะไรอะ
เปิดหม้อช่วยพี่ด้วย
<coughs>
555
ร้อนร้อน
เปิด
ทุก
ร้อน
หม้อช่วยพี่ด้วย
คนไปเลย ผีติดบั๊กอยู่ในผมแล้วผีติดบั๊กอยู่กับผมเต็มที่เลยครับ
อืม อ่ะ จะช่วยพี่ได้ยังไง พอหม้อนั่น <laughs> ไม่พูดดีกว่า
จะได้ครั้งละหนึ่งหัว
ไอ้ที่บูชามอยู่ไหน
โอ้
พี่ใจผมช่วยพี่ผมจะทำยังไงช่วยพี่
ฉัน เห็นผีแหละ
ท่านบูชาแบบ
ที่บูชาต้อง
เมื่อที่วายืนสำนัก
เดินหาเลยได้เลยเพราะว่าตอนนี้ผีอยู่กับผมแล้วมันไม่ไปไหนแล้ว
ผิดเลยปะ ว่า เหมือนที่ว่ายืนสำนึกผิด
มันมายืนรำให้ผมดูอยู่ นั่นเนี่ยเข้าห้องมาไม่ได้ดิหนู
ประเด็นคือหาที่บูชาไม่เจอไม่ใช่เลยอะ
คือวิ่งเล่นได้เลยผีอยู่กับผมแล้ว
ไม่คือหาที่บูชาไม่เจอ มันหน้าตายังไงยังไม่รู้เลย
เอ๊ะแบตหมด
เดี๋ยวต้องเห็นหน้าตาก่อนนะ
เอ่อผมก็จำหน้าตาไม่ค่อยได้อธิบายยากจังเลย
นั้น
เห็นละผี
ต้องหา
ไงใช่เลย
มันแม่งติดบั๊กอยู่แล้ว
ใช่ได้แหละติดบั๊กอยู่กับผมนี่แหละ ผมมาติดอยู่ในห้องที่มี
เดจาวูจัด
นี่อยู่
เดจาวูจัด
หาค่ะ
เดจาวูจัดคือ
เอาเนี่ยเจอละ
บูชาไปเลยบูชาไปเลยเต็มที่มันมีทั้งหมด
อ๋อ
ไอ้
7 อัน
อ๋อ
โอเคเอามาใส่ตรงนี้
ไหน
ปีนขึ้นประตูเฉย
อยู่ที่ผมอะหนึ่งอยู่ที่ผมสองอัน
โว้สลับตัวกันปะล่ะ
เดินผ่านไปได้เลยปะ
โอเค
โบอาเลย แต่เป็นโบแทน
คุณหนูทางนี้
ถ้าจำไม่ผิดอะหัวมัน respawn ได้
คุณหนูมีหัวอยู่ในตัวไหม
เอาไป
มีหนึ่ง
ใส่เลยครับห้องเดินไปเลี้ยวขวา
โอเค
เออ
<laughs> ไอผีติด bug ไม่ต้องไปไหนหรอกอยู่นี่แหละ
ขวา
คนอื่นเต็มที่เลย เอาลงหม้อไปเลย
ไปเบิร์ดกะโหลกมันซักที
ที่อยู่ตรงมีของ
ไปเบอร์
เลี้ยว
เต็ม
กันหมด
เลย
ที่ผมเอามา
สักที
รวมที่ผมใส่ไปเมื่อกี้ก็น่าจะเหลืออีก4
ตรงนี้
อันป่ะเพราะมันต้องใส่7
ใช่ คืออยู่ที่ผมอะมีข้างผมอะมีอยู่สองอัน
ครับ
มีที่ตัวผมเองหนึ่งแล้วก็อันนี้หนึ่งแ
ผม ใส่
มันจะหัน
ต่ว่าถ้า
ผมใส่อีก
มาสวนอะดิ
จะไม่ผิดมัน respawn นะ
มันไม่หันมาสวนหรอกมั้ง
เออสองอันคุณหนู
ถ้าจำไม่ผิดนะจำไม่ค่อยได้
อืม ไปทำอะไร
ขาดอีกสี่
มันไม่ไปสวนหรอก
ใช่มัน respawn ที่เดิมอยู่
ตุ้งตุ้งตุ้ง
โอ้ถ้า respawn ที่เดิมสบายฮะ
น่ากลัวมากอันนี้
ตรงไป
เพราะว่าไม่ต้อง
โชะ
มีหัวมีหัวมี
ทำอะไร
ไก่เหล็กนั่น
เฮ้ย Skibidi
หัวหนึ่ง
ลองเปิดเพลง JDM ให้มันฟัง 5555
คนอื่นไม่ต้องทำอะไรเลยมันผมยืนเล่นอยู่กับผีอ่ะมัน
โอ๊ะ เจอหัว
สกีบีดี้
เต้นรำด้วยกันไหมจ้าพี่สาว
หาอีก2 อันแล้วเดี๋ยวรอโว้ไปใส่ก็ได้
มาเก็บได้เดียวพี่สาวมาเก็บได้เดียว
อ้าว แล้วผมอุตส่าห์หาเจออะ
ตัวอยู่ไหนอะ
อยู่ เออ
ไปไหนจ้าคนดีกลับมาหาพี่ทำไม
ห้องสมุด เข้า อยู่ห้องสมุดน่ะ
ไปไหนจ้าคนดีเอาไปหลอกใครซะแล้ว
ห้องวางหัวมันอยู่ไหนนะ
ไอ้เหี้ยคุย
เออ
เหี้ย ฟักอยู่โบ
ถามเหมือนโบอาจะตอบได้อะ
ถาม
น้องผีกลับมานี่มาไปไหนจ๊ะมาอยู่กับ
จริง
มันมาแดกหัวกูเนี่ย
พี่มะ
ห้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็วิ่งมา
ห้องอยู่ไหน <laughs> ห้องวางหัวอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ที่เดิมครับ
ป๊อก
อ๋อ
คุณหนู
ไม่ทันล็อกเอาเลยได้ผมดักผีแล้วอะ
นี่ โซ่
ผมลืมไปว่าผีมันว้าไปได้
คุณหนู มันเหลือกี่อันอะ
เหลือดูได้เหรอ
มันเหลืออีกสองอัน
มาดูได้ครับดูบนผ้ายันอะ
ดูได้ครับดูได้ เหลืออีกสองอันครับ
ผ้ายัน
เดี๋ยวอยู่ที่ผมหนึ่ง
ผ้ายัน
ใส่เลย
ผ้ายันบนหม้อไงคุณหนู
ดูยังไงอ่ะ
มันจะมีตัวเลขเป็นทับอยู่อะคุณหนู มันจะเป็นตัวเลขลอยๆสีขาวๆอยู่อะ
นั่นไงอยู่ด้านบนน่ะพี่สาว
อ๋อตอนนี้มีสี่อันอ่ะ
ทำไมของผมมันขึ้นห้า
ไม่รู้ใครมั่วเนี่ยสรุป
ไม่แน่ใจของผมมันขึ้นห้า
อ่ะ น้องพีทเห็นเท่าไหร่น้องพีทปิดหู
ผีวะผีวะ โอเคผีอยู่กับผมต่อ
อืมเป็นห้าแล้ว
ไม่ต้องไปไหนนะอยู่กันทั้งวันเนี่ยตรงเนี้ยไม่ต้องไปไหนแล้ว
โบอามองตรงยันสีแดง
เชื่อไหม
หาทางไป
อยู่ด้วย
ว่าอา
ไม่เจออะ
กันนี่แหละ
มองตัว ก็บอกว่าเลขบนยันหนูก็ดูบนยันไง
ไม่ต้องไปไหนอยู่ด้วยกันตรงนี้แหละ
ผิดอะไร ก็มองยันไง
ผีนางรำนี่มันชื่ออะไรนะถ้าเอาตามชื่อมันอะ
ไม่ใช่ไรนะ กูก็
ลาต
ไม่รู้
ดู
ี
ลาต
ลาตีเหรีอ โอ้น้องตีอยู่กับพี่มา
กำลังแบบไหนวะ
ไม่ต้องไปไหนแล้ว
หนูห้องวางไปทางนั้นปะ
เลย
ใช่
เนี่ยเต้นรำด้วยกันเลย
นู่นนู่นนู่นหนูเห็นแล้วนะ
อยู่ห้องบูชามาเลย
รำเก่งนะเราอะเอาเลยคนอื่นบูชาเลยนั่นอะ
ไหนวะ
เดินไกลจัง
คุณดูครับห้องไปทางไหนนะ
อ้าว
อยู่ห้องบูชาเลย
เลี้ยวขวา
ก็ดูตั้งนาน
ดูตั้งนานที่ไหน
เออ
ที่ไหนได้ข้างบน
ได้ข้างบน
ไม่ได้ไปไหนแล้วตาแล้ว
ไปพร้อมกัน
อยู่กับน้องตี
เนี่ยตรงนี้
อ้าว ไม่ได้เลี้ยวนี่เหรอ
ไหนวะ นำสิ
อยู่ไหนอะคุณไม่โตอยู่ไหนอะ เจอยัง
เจอ
เอ้ยเอ้ยผีไปผีไปผีไป
อืม พี่มาหาผม
อีกแย่
เข้าห้องเข้าไหนก็ได้พี่สาวเข้าห้องไหนก็ได้สักห้องหนึ่ง
ขอบคุณที่เล่น
ผีมันจะติด
อ้าว
จบแล้ว
รู้สึกว่าขอบคุณที่เล่นแล้วอะ
อ้าวนี่คือผ่านแล้วเหรอ
อ้าว ไปอันอื่นต่อ
โอ้ย <laughs> จะร้องอะไรเยอะแยะ
อืม แสงผี
อ๋อนางรำ
น้องตี
แสงผีครับ
จบแล้ว
ผมไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะผีอยู่กับผมตลอดอ่ะ
จบเกมอดีต
นางรำที่เขียนเมื่อกี้พี่มันอ่านว่าอะไรนะ
อยากรู้ผมอยู่
นาแรมเหรอ โถพ่อหนุ่มฮอกวอตส์
นั่นแหละ
นางแรมเหรอ
นางแรม
โถ
จำไม่ได้ว่าไอ้พวก Survival Mode แล้วก็อันเนี้ยมัน เอ๊ะทำไมคนเยอะจัง
หายด่วน
อ๋อมันหลุดจากเซิร์ฟวี
หนูต้อง
อืม ต้องออกเข้าใหม่ฮะ
ใช่
น้าแรม
เสียงใครสะท้อนอ่ะ